ระบบคราฟอาวุธทำยังไงให้แรงสำหรับผู้เริ่มต้นเล่น สวัสดีครับผม Rookie Toon ระบบคราฟอาวุธผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจ มาทำความเข้าใจกับระบบนี้กันครับ อาวุธจะแบ่งเป็นระดับ tier คือส่วนนี้ แต่ละ tier จะมีค่าออฟเสริมที่แตกต่างกัน ยิ่ง tier อาวุธสูงก็จะให้ค่าออฟที่สูงไปด้วย tier สูงสุดของอาวุธตอนนี้จะอยู่ที่ 35 และยังมีในส่วนของออฟเฉพาะของประเภทอาวุธอีกด้วย อย่างแรกเลย หลังจากที่เราวิ่งเนื้อเรื่องจบ เพื่อนๆ น่าจะใส่อาวุธ tier 32 หรือ 33 กันแล้ว หากต้องการเพิ่มความแรงให้หาอาวุธ tier 34 และสังเกตส่วนนี้ ตรงนี้ผมขอเรียกว่า damage หลักของอาวุธนะครับ แต่ละประเภทอาวุธจะมีค่า damage หลัก ความเร็ว และค่า critical ที่แตกต่างกัน สามารถกดดูที่แว่นขยาย หรือกด Alternate เพื่อดูค่าต่ำสุดหรือสูงสุดของอาวุธได้ครับ ออฟการคราฟอาวุธจะแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนหน้า prefix และเสริมหลัง suffix โดยเสริมหน้าจะแบ่งเป็น 3 บรรทัดบน และเสริมหลังจะเป็นบรรทัดล่างสำหรับการคราฟช่วงแรกให้เพื่อนๆเน้นหาออฟความเสียหายโจมตีแบบหน่วย และความเร็วในส่วนของเสริมหน้า และความเสียหายโจมตีแบบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของเสริมหลัง ส่วนออฟอื่นๆก็แล้วแต่ได้เลย แค่มี 3 ออฟนี้ก็ช่วยเพื่อนๆลงแบบได้ถึง 145-50 ได้เลยครับ มาในส่วนของ Essence ที่ใช้ในการคราฟ Essence Up เป็น Magic คือเปลี่ยนของสีขาวเป็นสีฟ้า Essence กำเนิด Magic คือสุ่มออฟสีฟ้าใหม่ทั้งหมด Essence เสริม Magic ในบางครั้งที่เราสุ่มออฟสีฟ้าจะมีช่องว่างหนึ่งช่องไว้สำหรับกดเพิ่มออฟสีฟ้านั่นเอง Essence เปลี่ยนแปลง Magic คือสุ่มค่าต่ำสุดและสูงสุดภายในออฟสีฟ้า Essence อัพเป็น rare คือเปลี่ยนสีฟ้าเป็นสีทอง Essence กำเนิด rare คือสุ่มออฟสีทองใหม่ทั้งหมด Essence เปลี่ยนแปลง rare คือสุ่มค่าต่ำสุดและสูงสุดของสีทอง Essence หมุนเวียน คือทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นสีขาว ก็คือเริ่มต้นใหม่ Essence สูญสลาย ไว้สุ่มลบออฟ1ออฟกำเนิดคุณภาพ ไว้เพิ่มคุณภาพค่าพื้นฐานของอุปกรณ์ ทั้งอาวุธและเครื่องป้องกัน สูงสุดอยู่ที่ 10%ดัดแปลงคุณภาพจะเหมือนกับกำเนิดคุณภาพ แต่จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่แยกออกมา สูงสุดอยู่ที่ 20%กำเนิดเสริมหน้า ไว้สุ่มออฟเสริมหน้า3บรรทัดบน กำเนิดเสริมหลัง ไว้สุ่มออฟเสริมหลัง3บรรทัดล่างใหม่ คายเสริมหน้า สุ่มลบออฟเสริมหน้า1ออฟ คายเสริมหลัง สุ่มลบออฟเสริมหลัง1ออฟ Essence อื่นๆ ไว้ใช้ในการคราฟขั้นสูง ไว้ผมจะมาอธิบายและสอนการออฟอีกทีนะครับ ผมจะยกตัวอย่างการออฟอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ ในกรณีนี้ผมเล่น skill ธนูผลึกน้ำแข็ง ก็จะใช้อาวุธเป็นธนู โดยเริ่มจากผมจะหาซื้อธนูนี้ครับ โอเค มาเริ่มการออฟกัน นี่ครับ ถ้าสมมติอันนี้เป็นสีขาวนะฮะ เราก็เริ่มสีขาวกันเลย เราก็จะเริ่มจากเปลี่ยน เป็นสีฟ้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีทอง คราวนี้ก็จะใช้ตัวนี้นะฮะในการสุ่มหาผมจะใช้ตัวนี้ในการสุ่มหาก็จะเปลี่ยนเป็น เราสามารถล็อก ให้มันสุ่มได้มีอันนี้อันนี้นะฮะแล้วก็ จืด มันก็จะสุ่มหาไปเรื่อยๆครับถ้ามันเจอ2ออฟใน3ออฟนี้มันก็จะหยุดให้เราเราก็กดไปเลย เพื่อได้โอเคเนี่ยแค่นี้ฮะก็ถือว่าแรงแล้วนะครับในช่วงสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เพราะผมเองก็มือใหม่ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ